อยู่ก็ยังอยู่เด้อ
ไปบังแม่
ตัวใดก็แม่หันหน้ามาบอกให้เพิ่นฟัง
ตัวใดผู้ใดทราบ
ศูนย์สองเก้า
นะแม่
ว่าท่าน
ศูนย์สองเก้า
ขนาดตีก้นหมอก็ยัง
แม้ขนาดที่คนหมอเด้อยังมาเข้ากับเรียกกันปันเห็นพะแง่อีกขึ้นนี่ล่ะ
เออที่แรกว่าแม่นตัวเน้น
แม่นครับ
แม่น
อันนี้ชัดเจนแล้วเนาะแม่เนาะชั่วแล้ว
แม่นอันนี้ชัดเจนออกมาแล้วนี่ว่าสิบ่เว้าง่ายหรอกอดบ่ได้แล้วล่ะ
อืม
ปล่อยไปภาษาให้มันแล้วโลด
เนาะ
แม่
ค่ะ
ผู้ใดหาซื้อได้ก็ซื้อเอาผู้ใดหาซื้อบ่ได้ก็จักสิว่าจังไดงวดนี้น่ะก็ได้
แล้วแต่ดวงแล้วแต่ดวงค่ะ
ปล่อยก่อนดังก่อนไหมนะ
อืม
ตัวใดก็แม่
ศูนย์สองเก้า
เอาชัดเจนแล้วค่ะ
จัดไปเลยสองตัวก็สองเก้าเก้าสองนะคะ ล่างบน
อื
โอ
ม้ ชัดเจน
ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ อย่าลืม
ชัดเจน
รับรองว่าดังโป้งอีก
โอ
งวดนี้
้
งวดนี้ออกงวดนี้ไปอยุ่เสเหรอ
เนี่ยนี่แหละ
ให้ให้ไปอยู่นำแม่เด้อ
อยู่นั่นไปเด้อ
ไปสลัดอยู่น้ำ
ผู้ใดเห็นหลังใหญ่ๆอยู่กลางโค้งก็ให้ไปอยู่นำเด้อ
อืมที่แรกคือฝันว่าเด็กคัดหมอนบ่จ้า
จ้า
มามือมือตองหวัดเลย เอาย่ำอีกจักรอบแม่แม่จังใดจังใดมาคัดหมอ
เออฝันว่าเราได้คัดหมอเอาไปนั่งคัดหมอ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 อยู่แก่ไรหมอ
อืมนั่งคัดให้เบิ่งแม่บาทมันคัดแบบใด
เนี่ยเราไปนั่งคัดหมอเราคัดจึงเสียตั้งคัดตั้งจมตั้งคัดตั้งจมคัดถูน้ำปลาโต
อืม
หมอกูคือดำแท้ว่าซั่น
อื
นั่งคัดคัดยุ่งเสียละคัดหมอตั้งคัดตั้งจม
ม อืม
เอาเจ้าสิจมอิหยังก็เราก็เรียกแท้เจ้าผู้เฮ็ดกินผู้เดียวมันก็ดำตัวว่าซั่นก็เลยหายให้เราเราก็เลยเครียดเราเลยหันหลังใจผู้ผู้เสียไปนั่นน่ะ
อืม อืม
เมื่อคืนเราก็มาเราก็มาหาบกล้วยหาบ เป็นเอารถใส่เอากล้วยใส่เป็นขั้นรถพุ่นล่ะมาหาซึ่งเอาหมอเอาแมกมาเต็มอยู่
โอ้ สิบ่เข้าอีกแล้วบ่
มันฟังแต่ว่าเราว่าเราบ่หนีง่ายเราก็ยังว่าเราสิบ่ขออยู่นำเราก็ยังมา
อืม
มีคนกลัวมาเลย
อืม
ขนขั้วมาเลย
ขนขั้วมาเลยวันนี้บ่ได้มาใบเดียวหมอน่ะ
อืมขนมาเต็มรถ
ขนมาเต็มขั้นรถ
ป้าดหมอเต็มขั้นรถว่าซั่น
แม่นสิมาขออยู่นำพระเยซู
เพิ่นสิย้ายเฮือนมาพี่บ่แม่
มันสิย้ายเฮียนมาอยู่นำพระเยซูบ่เทิงแต่ว่าเราว่าเราบ่ไปง่ายเราว่าเราบ่ทันได้อยากไป
ค่ะ ค่ะแม่
แม่นเราว่าอย่าบ่รวยบ่หนีเลยว่าจังซี่เด้
ค่ะ
ในความฝัน
แสดงว่าเพิ่นสิให้อีกเนาะ
ตั้งแต่เรา ตั้งแต่เพิ่นเป็นคนอยู่เราก็ว่าคือกันนี่มันกู
บ่รวยบ่หนี
กูอันเป็นเป็นอิหยังไปยามใดเนี่ยกูสิบ่หนีจากสูพุ่นน่ะ
อืม
กูสิอยู่นำสูไปตลอดสูมึงบ่อยู่ไสกูก็สินำมึงไปแล้วว่ะ
โอ
แต่กี้น่ะแต่เรายังอยู่นี่เราเว้าอยู่นี่
้ตอนเพิ่นสิเสีย
บ่รวยบ่หนี
เราว่าให้อยู่นี่
อืม
แม่นเราก็นำมาเท่าเดี๋ยวนี้ล่ะเราก็พาได้ไปทางใดอยู่
ไม่รวยไม่เลิก
น้ำบอกจักงวดแล้วแม่
เพราะมันนี่คันแม่นฮวดก็
น้ำบอกจักงวดแล้ว
แต่ตะกี้ก็
เป็นฮวดที่หกแล้วเด้อนี่ฮวดนี่ฮวดที่
เราก็เป็น เราก็